ประถมอินดี้วันนี้เรามาเตรียมเครื่องเสียงกันนะครับมาเซตเครื่องเสียงกันเดี๋ยวจะมีมืออาชีพนะครับมืออาชีพมาจูนเครื่องเสียงให้เรานะครับ ก็มีพี่ FC ใจดีท่านหนึ่งนะครับได้ติดต่อทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องเสียงนะครับให้มาจูนเครื่องเสียงให้เราหน่อย นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องเสียงชุดของโรงเรียนนะครับของโรงเรียนที่เราใช้ในการจัดกิจกรรมบ่อยๆแล้วก็ ใช้สำหรับวงลูกทุ่งของเรานะครับ ก็นัดกันที่เวลาเที่ยงนะครับแต่ตอนนี้ก็ เกือบ 10 โมงแล้วนะเรามาตั้งเครื่องเสียงรอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี การซ้อมวงด้วยนะครับซึ่งเราไม่เคยซ้อมมาก่อนเนาะ ซ้อมวงทุ่งเพื่อทดสอบเครื่องเสียงนะครับ ก็ต้องอาศัยพี่ๆทีมแตรวงนะแต่ว่าเครื่องอาจจะไม่ครบนะครับ ทีมงานอาจจะไม่ครบเพราะว่าไม่ได้นัดมานัดแต่ทีมแตรวงมานะครับนะก็จะเล่นเอาตามเท่าที่มีนะ ชุดเครื่องเสียงที่เราใช้วันนี้ก็เป็นชุด PA ของเราทั้งหมดนะครับชุดที่ออกงานเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มเลย ชุดเต็มเลยนะครับ ลำโพงซับก็2ใบนะเหมาะสำหรับในที่ประชุมพอดีนะครับ ส่วนลำโพง PA ก็ลำโพงกลางแหลมก็เป็น เจ้าเนี่ยนะครับ บางที่เขาเอาไปทำลำโพงมอนิเตอร์เนาะ แต่เราเอามาทำลำโพง PA นะครับแฮมเมอร์รุ่นนี้เสียงดีมากนะครับเสียงพุ่ง ทะลุตับเลย <laughs> ส่วนอันนี้ก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เสียงอันนี้ยังเบาๆ soft ๆไปหน่อย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นที่เราใช้ไม่เป็นก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาดูให้นะครับ ก็อาจจะดีขึ้นเนาะ คนที่จะมาดูให้เรามาเซตให้เราก็จะเป็น professional นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เขาไปจูนรถแห่นะครับ ซึ่งคุณหมูมองว่ารถแห่เนี่ยมันตั้งเสียงยากนะ มันเซตระบบเสียงยากนะครับ นะเพราะว่าลำโพงมันอยู่ใกล้กันนักดนตรีก็อยู่ ในกล่องเดียวกันหมดเลยนะครับนะถ้ามือไม่แม่นจริงๆนี่อาจจะ เสียงอัปลักษณ์ได้นะครับ นะก็เขาทำรถแห่มาก่อนนะครับนะคุณโบ๊ทซาวออดิโอนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามนะวันนี้นัดกันที่เวลาเที่ยงนะครับเดี๋ยวเราก็จะซักซ้อมกันก่อน นะเขาจะได้จูนเครื่องเสียงได้ง่ายหน่อยนะเพราะว่าเราไม่เคยซ้อมวงมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ รวบรวมทีมงานอยู่ว่าใครจะมาได้บ้างนะครับก็ลองดู นะชุด PA ของเราเป็นเซตละ2นะครับเซตละ2ซ้ายขวา แล้วก็มีมอนิเตอร์4ใบ ตอนนี้ใช้ GoPro นะแสงอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่อาศัยความนิ่มของ GoPro อาศัยความนิ่มของ GoPro เอาแล้วกันนะครับ นี่มอนิเตอร์เรา วันนี้จะออกมาหมดเลยนะครับมีเท่าไหร่ออกมาหมดเลย นะเพราะว่าถือเป็นการ เซตระบบไปในตัวนะครับนะเครื่องเสียงเราไม่ได้ใช้มานานมากแล้ว อู้หลาย เดือนเลยเลย <laughs> หลายเดือนเลยแหละนะครับ
ตั้งแต่เข้าค่ายดนตรีมั้ง
ก็ power ทั้งหมดของเราอยู่ในนี้นะครับ โอเค power ทั้งหมดของเราจะอยู่ใน rack ตัวนี้ตัวเดียวนะอัดลงไปเรียบร้อยแน่นเอียดเลยนะครับ ก็จะมี ชุดของ Honik นะครับที่คุณหมูบอกว่าโคตรอึดถึกทน นะตัวนี้เสียงดีมากเลยนะครับ นี่ Honik UI 800นะขับกลางแหลมได้แบบสะใจมากนะครับ แล้วก็ Honik ตัวนี้ GHA 3000เราใช้ขับเสียงต่ำอยู่นะครับ แล้วก็ NPE ตัวนี้สัญญาณค่อนข้างเบานะครับ NPE สัญญาณเบามากนะใช้ขับมอนิเตอร์นะครับ นะแต่บางวันคุณหมูใช้ มอนิเตอร์มันขับมอนิเตอร์แล้วมันยังเบาอยู่นะคุณหมูก็เลยใช้ขับ PA นะเพราะว่าเสียงของตู้นี้มันดังมากนะครับมันเป็นตู้ที่โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ Hammer รุ่นนี้ นะขนาดใช้ power ตัวเบาๆยังขับดีเลยนะครับ นะยิ่งมาคู่กับตัวนี้แล้วแบบโคตร match นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามืออาชีพเขาจะทำให้เรายังไงนะครับวันนี้ สำหรับชุดมิกเซอร์เราก็จะเป็นอันเดิมนะครับ mix Anto ของเราเหมือนเดิมตัวนี้ พอใช้งานได้นะครับนะไม่ถึงขั้นกับดีเลิศ perfect ตอนนี้มี พี่ท่านหนึ่งนะติดต่อมาว่าให้คุณหมูไปรับ mix หน่อย เป็น mix ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับ mix Soundcraft คุณหมูดูแล้วว่ามันเป็น24 channel นะครับ mix Soundcraft ของเขา เดี๋ยวว่างๆว่าจะไปเอาอยู่นะ หรือไม่ก็วันนี้แหละนะครับว่าจะวิ่งไปเมื่อวานไปแล้วเมื่อวานไปที่ร้านแล้วไม่เจอเจ้าของอยู่นะครับเพราะว่าเราไปเร็วเกินนะเขาเป็นร้านหมูกระทะนะครับ ร้านหมูกระทะ ที่เราไปกันบ่อยๆนะร้านสัญชัยนะครับ เฮียสัญชัยบอกว่า mix ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วคุณหมูมาเอาไปใช้งานหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามีเงินนะครับเขามีเงินลงทุน เขาก็ซื้อของใหม่มาเรื่อยๆนะส่วนเราใช้ตัวนี้มาหลายปีแล้วนะครับเป็นของโรงเรียนแต่ว่าไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายเพราะว่าคุณหมูรักษาค่อนข้างดีอยู่นะครับ เราจะ save ของเรามากๆเลย นะส่วนเครื่องปรุงแต่งวันนี้เดี๋ยวทางโบ๊ทซาวเขาจะเอามาให้เป็นคอร์สดิจิตอลนะครับ เขาจะมาเซตให้แล้วก็มาสอนวิธีการใช้ ว่าใช้ยังไง ไมค์เราเปลี่ยนจาก Eurotech เป็น Microtech นะครับ Microtech ตัวนี้ตั้งแต่ใช้มายังไม่รู้สึกว่าสัญญาณมีปัญหาเลยนะครับ ก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าต้องดูกันยาวๆเนาะสำหรับไมค์ลอย เพราะว่าไมค์ลอยบางตัวนี่ ออกอาการเร็วมากนะครับตัวนี้ก็คงไม่น่าจะได้ใช้แล้วแหละนะพวก EQ พวกคอร์สเนี่ยถ้าเขาเอาคอร์สดิจิตอลมาให้นะ เดี๋ยวคุณหมูก็จะเอาตัวนี้ไปเป็นเซตมอนิเตอร์นะครับ นี่กล้องที่เราจะใช้ถ่ายทำวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น gimbal มือถือใช้สำหรับที่เราไลฟ์สดทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็กล้องหลัก อันนี้กล้องหลัก EOS M50 นะใช้ดีมากนะครับแล้วก็อันนี้กล้องรอง EOS M6 แล้วก็พวกขาจับอะไรต่างๆส่วนไมค์ตัวนี้ครับไมค์ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ไมโหลดวิดีโอไมโกนะครับแนะนำว่าอย่าไปซื้อนะครับ คุณหมูเจ็บปวดมากเลยซื้อมา 2,800 กว่าบาท เกือบ 2,900 นะใช้ไม่ได้เลยนะ ใช้ไม่ได้หมายถึงว่าเวลาที่เราเอาไปถ่ายงานมันจะมีเสียงวีดเสียงหอนเข้ามา เสียงช็อตอะไรมาเต็มหมดเลยนะครับ ทางโหลดนี่ถ้ารู้ก็ ยังไงก็แก้ไขปรับปรุงด้วยรุ่นนี้นะครับมีปัญหามากๆนะพอเราไป search ดูในเน็ตแล้วก็ปรากฏว่ารุ่นนี้มีปัญหาจริง โอ้โหคุณหมูไม่ได้หาข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าไปเจอที่ร้านแล้วก็เฮ้ยมันสวยดีว่ะ ก็ซื้อเลย นะเพราะว่าชอบรูปร่างมันสวยดี นะปรากฏว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับเสียดายตังค์มากเกือบ 3,000 บาท นะซื้อมาทิ้งนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เอากองลงมาจากชั้น
ครับ
<laughs> เอาไว้สูงเกินเอาลงยากนะ ไอคนเอาขึ้นก็ไม่ได้มาด้วยปะเนี่ย
ไม่ได้มาไปเตะบอลเฉยเลย
ไอหวานเป็นคนเอาลง
เอาหวานเนาะ
หวานเอาลงแล้วพี่ยกลงมา
ปวดขาบอกเลย
นะ ก็วันนี้เอาออกมาหมดเลยนะครับมาทดสอบด้วยแหละนะเผื่อ
ว่าใช้ได้อยู่ไหม
ไม่เผื่ออยู่ๆมามีคนติดต่องาน
ก้าวไปไหน
วัวไปวัดดูไม่ช่วยแม่มันถือเลย ลูกเทวดาจริง
ลูกใครนะ
ลูกเทวดา
อ๋อช่วยถือกระเป๋าตังค์ให้นะ
เด็กบ้านนี้กระเป๋าตังค์ครับ
เดี๋ยวจะมี challenge พอดีสั่งไอ้นี่มา สั่ง ลอตเตอรี่ แบบ เล่มหนึ่งเลย
เลข6 หลัก
เล่มหนึ่ง100 ใบเลย
เฮ้ยกี่บาทวะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่รู้ไม่คือไม่สนถูกไม่ถูกเอามาพิสูจน์ว่าในหนึ่งเล่มจะถูกเท่าไหร่ได้กี่บาท
คอนเทนต์อ่ะ
ตั้ม
ก็แจกเลยหู
ไปทำให้มานะถึงฉาบเลย
ทุบทิ้ง
ถึงฉาบไปถึงดำๆอ่ะ
ทุบทิ้งทุบทิ้งหมดเลย
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่แจกทีมงานคนละหมื่นเลย
ก็ถ้าถูกหมดก็คือ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็เกือบปานเกือบ30 ล้านอ่ะเพราะรางวัลหนึ่งมันได้6 ล้านนะ
ไม่
มันไม่มีคู่ไงมันตัวเดียวนะแค่ 6
มันไม่คู่ไม่ใช่เหรอ
ตัวเดียว
ล้านนะ
มันเป็นตัวเดียวหลายๆใบหลายๆใบหลายๆ
ใช่ไหมครับ
ตัวเดียวแค่ 6 ล้าน
ใบร้อยใบ เหมือนที่เขาไปทำกันเลข
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านหวย
นู่นกินมาม่าอยู่
00 ครับ
กินมาม่าอยู่
00ถึง 99อะไรอย่างเงี้ย
อะไร8,900 บาท
โอ้โห
ชุดหนึ่งอะ ต้องไปเอาไอ้ห้อยมาหน่อย
มันยังไม่อาบน้ำเลยครูมันโทรมาหาหนูมันบอกต้องไปอาบน้ำ
ก็
ไอ้ห้อยต้องมานะวันนี้ไอ้ห้อยไม่มาไม่ได้นะ
ขนมาเลย มาอาบน้ำ
มาอาบที่นี่มา
มันอยู่เขาไม้แก้วนะคะ
ถ้าไม่มีคำมีอะไร
มีค่าน้ำมันให้20 บาท
กลางอีกกลาง
ขึ้นวิน60บางที
<laughs> โอ้ถ้านั่งวินไปกูว่ามี200อะเขาไม้แก้วอะ
โอ้ยทีมเมล็ดด้วยเหรอ
นี่ครับมาสายนี่เสียงดังกว่าเพื่อนครับผม ใครมาสายสุดวันนี้
ตองค่ะ
หักชั่วโมงละ20
แล้วที่ไม่มา
ที่ไม่มาก็หลีค่ะ
หักชั่วโมงละ20
ผมไม่ลาด้วยไปไหนอ่ะตกลงยังไม่ได้คำตอบเลยนะ
พอแล้วใช่ไหม
โทรแล้วคอยเอามา
ครูคะโทรแล้วค่ะ
เองเป็นเพื่อนสนิทภาษาอะไรให้คนอื่นติดต่อนะตอง เป็นเพื่อนที่ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะโอ้โห แย่ น่ะ ต้องตามด้วยเหรอมันเป็นหน้าที่ไม่ใช่เหรอวะ อย่าทำตัวเหมือนไอออมดิงานไหนไม่ได้ตังค์ไม่มาเนี่ย อี
ตัวนี้มันก็ไม่
อันนี้มันแฮดเก่านะแฮดตัวเก่า หรือแฮดตัวใหม่
ไม่ใช่แฮดเก่า
โอ้แฮดเก่าแฮดเก่า
แฮดของแบบชุดเลยนะเพราะอันนี้มันคือของฉาบ
อันนี้แฮด
แฮดที่มากับกองชุด
ใช่ ที่เราเอาไปเล่นแตรวงหรือเปล่าเอ้ยที่เราไปเล่นดุริยางค์หรือเปล่า เพราะว่าของดุริยางค์หายไป น่าจะใช่ตัวนี้แหละ ฉาบเบาๆของดุริยางค์ที่ไอ้กั้งมันเคยตีหายไป
ร้อน ร้อนมากๆเลย มาทำอะไร อะไร คุณอะไรคุณจะบูลลี่กันในตัวผมเหรอครับ ไม่ร้อนได้ไงดูดิแขนยาวมากเลย
ก็ถอดเสื้อขึ้นสิ
แขนยาวบาง
เสื้อหล่อมาก
น้องมอยเก่ง ยังไม่หยุดยังไม่หยุด มอยเก่ง
ระดับเนี้ย
อยากปลอมตัวเป็นผู้ชายนะแล้วก็แบบไปสมัครออดิชั่นที่บิ๊กฮิต มึงเออเขาก็ไม่เอาอ่ะ
ถ่ายคนเมา
นี่ถ่ายที่ไหนเลยศิลปกรรม
อะไร เอ้าถ่ายวิดีโอเหรอ ผักหวานพูดไม่เพอเลยอ่ะ
ทำไมเปลี่ยนสีไวจัง
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะพี่กั้ง
หยุดหยุด อย่าใช้เสียงนี้
โคตรปลอมอ่ะ
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วตั้งแต่กินข้าวอยู่ในห้องแล้วสำลักเส้นอะเสียงแบบ เสียงมันแบบยุยี่ยุยี่ในหู
พี่ก็พอกับมันเลย เนี่ยทุกคนพี่ก้างทำร้ายหนู
มันกล่องเสียงอักเสบ
พี่ก้างทำร้ายหนูทุกคนพี่ก้างทำร้ายหนู ซื้อเคเบียร์ให้หนูกินหน่อย
อันนี้คือเราวัดอะไรอ่ะครับ
เราวัดโทนเสียงครับ ที่ห้อง ที่ตู้ลำโพงกับห้องนี้มัน กระทำกันเข้ามา ว่ามันจะมีเสียงไหนแถม ความถี่ไหนแถมมาความถี่ไหนหายเนี่ยดูจากเส้นเนี่ย
อ๋อโดยใช้ไมค์ตรงนี้เป็นตัวรับเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ
2 years gone, the telephone is ringing in the dim-lit den. Beneath the wooden crucifix that John had punched the day he learned that Johnny wouldn't live.
ดิจิตอลไหม
ไม่เคย
ไม่เคยหรอ
มันเป็นประมาณไหนเปรียบเทียบกับได้กับเกณฑ์ปะ
Gate คือมันจะวางระดับเสียงไว้ประมาณนี้ ถ้าเสียงขึ้นมาเกิน มันถึงจะปล่อยออก ปล่อยเข้า
อืม
ถ้าเสียงเบา สมมุติเราเปิดเพลงเสียงเบาขึ้นมาไม่ถึงมัน มันก็จะไม่ปล่อย อันนี้ระดับของที่มันจะปล่อยมันอยู่เนี่ย-50ลบเท่าไหร่เราตั้งครับ ถ้าเราตั้งเลขน้อย มันก็จะขึ้นสูงก็คือถ้าเสียงเบามากมันก็จะไม่เข้า อันนี้ของ PA ของ PA จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่อันนี้ของมอนิเตอร์เราต้องเปิดเพราะว่านี่เป็นอนาล็อก มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง feedback ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ อันนี้คือ EQ ของช่องเข้า 1 2 3 4 นี่ อันนี้ของ PA EQ main อันนี้ EQ monitor มันหอนเสียงไหนเราก็คัดเสียงนั้นเราอันนี้โคตรเยอะเลยครับ
อืม
อันนี้เราคัดตามไมค์ตัวนี้ อันนี้เป็น limiter คือกันเสียงที่มาแรง เพื่อให้ดอกลำโพง เพื่อให้แอมไม่ peak
limiter ก็เหมือน
เหมือนคอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์
ใช่ครับ เหมือนกัน แต่มันเป็นฝั่งเข้า
ครับ
matrix คือช่องหนึ่ง เรามองไปด้านนี้ ช่องหนึ่งเราจะเอาเสียงจากขาเข้าช่องไหนบ้าง ถ้าเราติ๊ก channel A B A B คือ main ช่องหนึ่งสองคือเบสหนึ่งคือเบสฝั่งนี้
อ่า
สองคือเบสฝั่งนี้สองคือ L เอ้ยช่องหนึ่งเอาเสียงจาก L ช่องสองเอาเสียงจาก R สามเป็นกลางแหลมครับสามก็เสียงจาก L คือเวลาเรา pan ซ้ายขวา จะเป็นสเตอร์ ถ้าเราอยากได้ mono เราก็ติ๊ก double click เหมือนมอนิเตอร์นะครับ เหมือนช่อง 7 ช่อง 7 เป็นขาออกมอนิเตอร์ เราใช้ช่องจากช่อง 4 ใช้เสียงจากช่อง 4 อันนี้เป็นเสียงจำลองที่ปล่อยจากเพราะไม่ได้ใช้ อันนี้เป็น gain เสียงแต่ละช่อง อันนี้ขาออก EQ ขาออก 5 6เราว่าง อันนี้ EQ ของเสียงกลาง อันนี้เนี่ยครับ limiter เนี่ย ฝั่งขาออกช่อง 7 ก็คือมอนิเตอร์ ผมก็กันไว้ให้ที่-15 dB ตอนแรกผมเปิด-10 dB -10 dB คือมันไม่ไปต่อแล้ว อาจารย์บอกว่ามันแรงไป เผื่อเราเปิดจำแบบนี้เราเปิดสุดเนี่ย มันจะได้ไม่พัง ก็อาจารย์ก็มาตั้งเอาก็ได้ delay แต่ละช่อง อันนี้เราต้อง delay เบสเพราะเบส มันมาเร็วกว่าเสียงกลางแหลม มันจะอยู่ เนี่ยครับแต่ละอัน อันนี้ก็ save preset อาจารย์ก็มาแก้ใช้ก็ได้ครับ ก็ไม่ต้อง save ทับกันก็ได้ มาแก้เลย ลองเล่นดู อันนี้ก็ใช้ EQ ก็เหมือน EQ ตัวนั้นนะเพียงแต่มันจะละเอียดกว่า จะแคบจะกว้างก็ได้ อันนี้ก็แคบก็ได้
คือเราเปิดโปรแกรมออกมาเป็นหน้าเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
เปิดโปรแกรมมา นี่นะครับโปรแกรม ขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับจุดสีเขียวคือเราต่อสายแลนแล้ว อันนี้ก็เอาออกไปแล้ว โปรแกรมจะอยู่ในนี้ ตัวนี้คือยังไม่ connect กัน สีเขียวคือมองเห็นกันแล้ว double click ตรงสีเขียว มันจะขึ้นแบบนี้ใส่คำว่า ก็ใช้ได้เลย นี่ก็ mute
เก็บของ ซ้อมแตรวงต่อเหรอ ไม่ได้ซ้อมมั้ง พี่ก้างตอนนี้เราทำอะไรอยู่
เก็บของค่ะ ซ้อมร้องเพลง เสร็จเป็นวันเลย ไปค่ะยกของค่ะ
ไปดูข้างใน
อุ้ยสิเลย
อุ้ย
มหนึ่งก็คือจบอ่ะกรรมการ
พี่ยกเข้า
พี่เกดพี่ยกของเองอะเป็นผู้หญิงเองก็ถ่ายดิเองอยากยกของเหรอ
เออใช่
โอเคเลยแล้วก็มา
หนูเวลาหนูถ่ายไม่มีใครคุยกับหนู
โอ้ยเจ็บจริง
ก็ไม่ต้องคุยก็ insert เฉยๆไง
ไม่มีใครคุยกับหนู
insert เฉยๆเลยเก็บของไป เร็วๆครับกล้องมีนะครับเก็บช้าเนี่ย
เฮ้ยหนูใครอู้อ่ะกูเห็นนะ
เออ
เสร็จแล้ว
ครูเห็นนะเนี่ย เช็ดช้าๆนะครูเห็นหมดเลย
ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยยังไม่ได้ชุดนักเรียนยังไม่ได้เลยท้ายเลยเจ็บโอ๊ย
เกตตีกันไหมครับ
เฮ้ยใครทำร้ายกันน่ะโอ้โหมันกินพื้นที่มากเลยคุณ
ทำอะไรครับ
เก็บคีย์บอร์ดค่ะ
เดิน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  เดิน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  พี่ก้างยืนคุยกันหน่อยดิ ยืนคุยหน่อย ยืนคุยหน่อย
อุ้ยไม่ได้ปากสดหน้าสดไม่เอา
ได้สวย
ใจมารักกับฉันได้ไหมความรักที่เคยเสียไป ไม่เคยจะทำหัวใจสักที แค่นั้นเรา ต้องห่าง ต้องแยกทางห่างกันทุกวันนี้ คำเดิมตอนที่แล้วครั้งที่เธออยู่กับฉัน เธอเพียงภาพพอคิดว่าเธอคือคนสุดท้าย คิดถึงวันนั้นที่ข้างกายฉันนั้นมีก็แค่เธอ ไม่นอกใจ ครั้งเดิมตอนที่แล้วครั้งที่เธออยู่กับฉัน ครั้งที่เรามีกันและกัน
โคตรหนัก
เธอก็หายไป ครั้งเดิมตอนที่แล้ว
พี่ก้างครับ ตอนนี้เราทำอะไรครับ
รับประทานอาหารกันค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรา
ฉันสวย
เพิ่งเก็บของเสร็จ
ใช่เหลืออีกนิดนึง เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะออกไปเก็บต่ออีกนิดนึง
ไม่ครับ
มากินมากิน
มากินวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
มีผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาว แล้วก็คะน้าหมูกรอบไข่ดาวข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมูด้วยโอ้น่ากินทั้งนั้น
แล้วก็กะเพราทะเลค่ะ
เสร็จนี้เรากลับบ้านไหมเนี่ยหรือว่าอยู่ต่อ
เล่นก่อน
บ้าน
ร้อน
ซ้อมแต่วงต่อ
พร้อมแต่วงด้วย เดี๋ยวไปกินเนาะพี่ก้าง
เฮ้ยไหนๆก็มาแล้วไม่คุ้มดิ
ได้หมด
ยังแม่ซักผ้าได้ปะวะไม่ซักผ้า
นั่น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 
ไอ้ไม่ได้ช้อนมั้ง
ได้น้ำซุปอ่ะ
แกจะไปโหดร้ายขนาดซ้อมแต่วงต่อแล้ว
ก็ครูนี่ไง
เฮ้ยแล้วมันนั่งเบียดเลยแถวนี้เนี่ย
ว่าจะนั่งกับเพื่อน
กูก็จะตายเอาเลย
ตอง
เมื่อยเอเล่นอนเกือบขี้ดินเดี๋ยว
ก้อนนี้ก้อน
กินเดี๋ยวเรากิน
โอ๊ยแม่เขาทำร้ายหนูอีก
แม่มันบอกว่าจัดการมาเต็มที่เลยกู บอกอย่าไปพูดดีกับมันแม่บอก
หนูทำธุระอยู่
ครับผม สำหรับคลิปนี้มีผู้สนับสนุนนะครับ ขอบคุณพี่ชัชวาน FC จากเยอรมันนะครับ พี่ชัชวานติดต่อพี่โบ๊ทมาให้ แล้วก็ ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับเรา มูลค่าก็ประมาณเกือบ 50,000 บาทนะครับ แล้วก็พี่ชัชวานส่งเงินมาช่วยเรามาเลี้ยงข้าวเราในคลิปนี้อีกประมาณ 2,000 บาทไม่ใช่ประมาณส่งเงินมาเลี้ยงข้าวเรา 2,000 บาท นะแล้วก็คุณอภิวัตรจากกรุงเทพนะครับผมส่งเงินมาช่วยเรา 500 บาทสำหรับการถ่ายคลิป ที่พี่อภิวัตรบอกว่าคลิปไหนก็ได้ 500 บาทนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์สมนึกนะครับพระอาจารย์สมนึกส่งมาอีก 2,000 บาทนะครับ รวมคลิปนี้ก็ได้เยอะอยู่แต่ว่าคุณหมูคง เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในคลิปอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเหลืออีกหลายคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะให้ค่ารถค่าน้ำมันสำหรับเด็กๆบ้างนะครับ ที่สำคัญก็นี่ไง กำลังกินข้าวกันอยู่ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับผมที่ดูแลเราในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม แฟนเพจประถมอินดี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเร็วเร็วกล้องแบตจะหมด
สวัสดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมน้ำมันเยอะอย่างนี้